สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ผมนั่งอยู่กับลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ยุพดี
ยุพา
ยุพดี
ยุพดีอยู่แถวไหน
สะพานสูง
ลมอะไรพัดมา
ลมลมมาเย็นๆน่ะ <laughs> ลมอะไรวะ
ลมหนาว ลมหนาวพัดมา มาเจอช่างใหญ่ทำไมถึงอยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมให้ครับเนี่ย
เห็นตัดสวย
เหรอ
แต่ได้สวยๆนะไม่สวยไม่ยอมนะ
แต่ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยทำให้สวย
ใช่
อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรให้
จะเอาทรงอะไรดีเนี่ย
ตามใจช่างใช่ไหมเป็นคนหูกลางไหม
ดูสิ นั่น
หูไม่กลางแต่ว่าผมเหลือน้อย
ผมน้อย
เพราะฉะนั้นตัด <laughs> เปิดหูครึ่งเดียวก็พอเดี๋ยวผมจะตัดเป็น
ข้างหลังให้ทุยๆ
ทรง เอาทุยๆด้วยใช่ไหม
อ่า
ได้แล้วหัว
อ่า
หัวแบนหัวแบนมาก
เบอร์แบน
นะครับก็เดี๋ยว
ก็ทำให้ทุย
จะทำให้สุดฝีมือแล้วกันโอเคเดี๋ยวจะตัดเป็นทรงทวิกกี้ให้นะมีรากไซหน่อยๆครับนี่จะตัดจริงๆแล้ว ก็ เดี๋ยวช่างใหญ่จะยก
ๆมาไกลก็ไม่ต้องคิดแพงนะ
ยกผมขึ้นนะครับสี่ห้าองศาแล้วตัดพอยต์ แล้วก็เล็ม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  ผมชั้นที่หนึ่งสำคัญเนื่องจากเป็นช่อสร้างแบบนะเป็นกรอบทรง ยกขึ้นสี่ห้าองศา ตัด เล็มเล็มออก พอย พอยเข้าไปหน่อย ไม่มีรากไซนิดเดียวก็พอยาวรำคาญอีก ลูกค้ารำคาญนะ ยกเก้าสิบเลยชั้นที่สองชั้นที่สาม มาดูชั้นที่สอง ยกขึ้นตัด ผมสามสีสี่สีเนี่ยเราก็ไล่มันกลืนกันนะอย่าให้มันห่างกันเยอะ มันจะไม่สวย ยกตัด พอย ยกขึ้น ผมส่วนหน้าเนี่ย ตัดเล็มออกนิดนึง ตัดไปกลางหัวเลย หวีศูนย์องศานะหวีไปข้างหน้าตัดพอดีคิ้วอะเชื่อมกับลายเชื่อมกับ ไกลลายข้างหน้า ดูดิ ดูดิ เชื่อมเลยผมตัดกลางหน้าผากเลย นะ ยกขึ้น ยกขึ้นทีนี้ก็หวีมาเลย เก้าสิบองศาตัดก้อย มา เอาขวดน้ำเลย ฉีดน้ำนิดนึงผมแห้งแล้ว ยังไม่ตัดเลยผมแห้งแล้ว หวีลงมาข้างหน้าเลย หวีมา ตัดเข้าไปเลยนะ เอา ตัดไปเลย ยืดลงมา ยืดลงมา ยกขึ้นมาแล้วตัด ยืดลงมาตัด ชั้นที่หนึ่งหวีข้ามหูมาแล้วตัดเลย ยกสี่องศาพอ ค่อยๆตัดลงมา backhand slide ลงมา ชั้นที่สองยก สี่องศาตัดเข้าใกล้ไหล่ ดึงลงมาเลย ยกสี่องศาก็พอ center ตรงนี้ ตัด point cutting เทคนิคก็คือบิดปลายกรรไกรไปด้านซ้ายเล็กน้อย เพื่อเปลี่ยนทิศทางองศาของปลายกรรไกร มันจะได้จับเส้นผมไม่วิ่งหนีกรรไกรนั่นเอง นี่คือเทคนิค ของการตัดผมนะ ทีนี้เราก็มายกทุย ชั้นที่หนึ่งยกเก้าสิบองศาตัดเข้าใกล้ไหล่ ชั้นที่สอง ยก ชั้นที่สามก็ยกขึ้นเก้าสิบองศา ยกขึ้นไปประมาณกลางใบหูนะความทุยอยู่ประมาณกลางใบหูนะ ใช้หวีช้อนขึ้นเลย นะพอทุยกลางใบหูเสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นมา ยก ตัดตรงเลยนะสี่นิ้ว ตัดตรงๆนะผมบาง แบ่งหยิบส้ม ยกตัดเลย layer ขึ้นไป ยกเก้าสิบองศาเพื่อตัดให้มันโค้งเชื่อมไม่เสียนะลบเดี่ยมมันออก ความยาวสี่นิ้วนะ ความทุยไปถึงซอยมิตรจีนรามคำแหงแน่นอน
ถึงบ้านกัน
ถึงบ้านเลยถึงหน้าบ้านแล้วนะ ยกขึ้นเก้าสิบองศาตัดนะ ค่อยๆตัดนะ โค้งนิ้วเห็นไหมเห็นสังเกตโค้งนิ้วไหมถ้าไม่โค้งอ่ะหัวมันจะยิ่งแบนอีกเหมือนไปซ้ำอาการเขาอะนะ โค้งนิ้วนะ เลยสามนิ้วตัดทิ้งหนึ่งสองสามเพราะฉะนั้นอ่ะสามนิ้วทั้งหัวมันมีสี่นิ้วตรงไหน ตรงบริเวณ center จุดเนี่ยจุดมงกุฎจุดขวัญเนี่ย นะ เพราะอะไรถ้าไปสามนิ้วไม่ได้มันหมด ด้านข้างสามนิ้วได้ เลยสามนิ้วตัดทิ้ง ยกขึ้น ยกขึ้น อยู่สามนิ้ว แถวที่สองขวางเสยก็สามนิ้ว แถวที่สามสามนิ้วครึ่ง แถวที่สี่สี่นิ้วโน้มไปข้างหน้า สี่นิ้ว มันจะได้ทิ้งโค้ง ไปถึงรามคำแหงได้ ถ้าเราตัดตรงนี้สามนิ้วสองนิ้วอ่ะมันจะอยู่แถวเลียบทางด่วนรามอินทราอาจจะลงอ่ะไปไม่ถึง หัวแบนเหมือนเดิมอีก ไปก็กลับไปบนอีกเซ็ง
ถ้าทำหัวไม่ทุยก็โทษช่าง
โทษช่างนะ เช็คเมื่อกี้ตัดแนวขวางเสย เช็คแนวอะไรเช็คแนวนอน มีเท่าไหร่ตัดแค่นั้นอย่าไปเศร้าใจอย่าไปทุกข์ก็ผมมันมีแค่นี้ ทุกข์ไม่ได้ ปล่อยวางรับรู้ รู้สึก ตัดแค่นี้ จะได้เห็นหน้าตัวเองชัดๆหน่อย ใน YouTube กลับไปดูตัวเองรอบเดียวนะอย่าไปดูหลายรอบนะ โอเคไหมสัญญา
ไม่รู้อะ <laughs> ไม่สัญญา
ไม่ บอกบอกลูกสาวว่าฉันจะไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลย
ช่างบอกยังไม่เสร็จ
ใจเย็นใจเย็นลูกสาวถ้าท่านใจร้อนกว่าแม่นะ
ไม่ได้
ตัวเนี้ยเรามา deep parting มันหนานะ deep deep ให้มันบาง มันมีดำมีขาวแต่ตรงเนี้ยดำเยอะ deep นะมัน deep แล้วก็หนาด้วยมันขาวมันดำมันหนา deep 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 พอย แต่งเป็นรูปตัวยู deep ไปเลย พอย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  ยกขึ้นไป ครับบาง พอยพอยพอย พอยพอยพอย สับขึ้นบาง สับไปถึงไหนถึงแค่กลางไปผมก็หยุดนะ วางหวีสี่ห้าองศาเลย วางหวีแนวนอนนะ ก็สับขึ้นไป ให้ปลายมันบางผิว ให้มันทิ้งโค้งด้วย พอย ปลายมันซอฟต์นุ่ม แลดูก็สวยงาม มาดูด้านข้างตรงเนี้ย มันยาวเลยมันเลย กรรไกรฟันปลาสับรัวๆเลยเก็บเก็บเก็บออกเลย สับหลายรอบเลย เราต้องการให้มันบางด้วยซอฟต์ด้วยแล้วก็ขาดด้วย มันข้างก็สับ ผมจะให้ปกไปหูสักเซนเดียวก็พอ ถ้าความจะสั้นไป จอนจอนมันสั้นขึ้นมาหน่อยมันลก มันต้องยาวหรอกเดี๋ยวมันก็ยาว เราคิดแทนลูกค้าหน่อยว่าเดี๋ยวมันก็ยาว นะประมาณนี้ ติ่งหูล่างนะจำไว้ว่าติ่งหูล่างนะ แล้วก็มาฝั่งนี้ เราก็มาตอนติ่งหูล่างจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัด ติ่งหูล่างจำไว้ เดี๋ยวมันลืมรีบตัดจอนก่อน เพราะเราจะไปคิดเรื่องอื่นเนี่ย เราก็บังคับจิตแล้วให้เรามาอยู่ที่จอนเนี่ย มันจะได้ไม่ลืมมันเหลือก็ตัดออก มาตัดออก ถ้ามันหนาก็สับไปปลายนิดนึงก็ได้ ดีป่ะ พี่พี่นุชเอากระจกหนึ่ง เดี๋ยวจะเห็นข้างหลังแล้วอ่ะ อันนี้เป่าแห้งอยู่บ้านนะเห็นความทุยไหม
ตรงนี้มัน อ๋อขาวเลยดูดิ
มันขาวครับ
เอาอย่างนี้เหรอข้างหลังอ่ะ
เอาไว้อย่างเงี้ยครับมันจะเหมือน
ไม่รู้สิ มันเหมือนคนละท่อนเนาะ
ครับ มันมีต้นลูก
ผมไรสิ
ผมมีห้าสีตอนนี้ ก็ต้องเก็บไว้ครับไม่งั้นเดี๋ยวหมด
ใช่
มันก็เป็นรองทรงรองทรงสูงครับรองทรงเป็นผู้เป็นเป็นผู้ชายครับไม่ใช่คนแก่เอาไหมเอาไหม
อ๋อ ไม่รู้สิ
ไม่เอา
เป็นไงล่ะ
มันก็สั้นไงหรือยาวสั้นๆแล้วก็ไถทิ้งเลย
ไม่ไถไม่ต้องไถ
ไม่ต้องไถ
อืม
ก็คือถ้างั้นผมจะเอาสั้นกว่านี้นิดนึงดีไหม ให้มันช่างมันสั้นก็สั้นไปเดี๋ยวมันก็ยาว
นะ
ยุส่งไปเลยเอาปัตเตอร์เลียนมา ก็คือ
ปล่อยให้มันขาวไปไม่ทำอะไรแล้ว
ครับก็ไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วทุกวันเนี่ย ก็ผมถ่ายทิ้งขึ้นมานิดนึงถ่ายให้มีรากไถนิดเดียว มันจะยาว ช้าลงหน่อย ตรงที่ตัดไปก็ไปเฝ้าบ้านมัน สไลด์ขึ้นมานิด พออ่ะตัวหมดแล้วนะตัวหมดแล้วสไลด์ได้นิดนึง คือยังตัดให้เป็นผู้หญิงอยู่นะ ผมเห็นแล้วผมรำคาญแทน เดี๋ยวมันก็ยาวความเป็นเรื่องกิจล่างลง
ตรงนี้มันเหมือนโดนมันโดโดเนาะ
ตัดเปิดหัวไปเลยไหม
นะไม่
คว้านหัวไหม
นะ
จะตัดทิ้งไปเลยไหมตัดให้มันสั้นเลยไหมคว้านไปเลย เหลือไว้แต่จอนอย่างเดียวดีไหม
ยาวมันก็ไอ้นี่อีก มันเกิดจากอะไรคะผมอยากตก
ไม่ใช่เราตัดปิดหัวไว้ เส้นหนึ่งแต่ว่าถ้าเราคว้านไปก็จะเป็นทรงเสยไม่ใช่ทวิกกี้แล้วตัดคว้านไปเลยนะครับลูกค้า
ไม่ตรงนี้ให้มันไม่ให้โดโดได้ไหม
ก็ตัดทิ้งเลยตัดตรงนี้ทิ้งเลย จะเหลือแต่จอนนะ โอเคตัดเลยเดี๋ยวลูกค้าเปลี่ยนใจ รีบตัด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 เลย
มันจะโกนล้นไปปะ
มันก็ ไม่เป็นไรครับยังไม่ถึงทีครับ แค่พระอ่ะตัดทิ้งไปเลย ตัด ประมาณนี้พอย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  ประมาณนี้โอเคไหม ได้แล้วโอเคเอามือลง นี่เราก็จะ สไลด์ลงมา ตัดไปถามลูกค้าไปต่อรองไปคุยลูกค้าไปเสนอไปนะ มันไม่มีอะไรที่แน่นอนนะแม้กระทั่งการเมือง ค่อยๆตัด เป็นงานแก้ปัญหา ตัดจนหมดลูกค้าจะพอใจอ่ะหมดเมื่อไรก็เลิกมันนั้น ตัดไปเรื่อยไปเรื่อย ตัดไปเรื่อย ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นทรงเสยนะครับโดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ทรงเสย ตัดไปไปไป พอสวยแล้วมาทางนี้ เราจะตัดสั้นทีเดียวไม่ได้ลูกค้าเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอาไงดี เราเป็นช่างเราก็ค่อยๆคุยค่อยๆชวนตัดไปถามไปปลอดภัยที่สุดนะ ถ้าตัดโดยไม่ถามอ่ะช่างจะไม่ปลอดภัยนะ ค่อยๆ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  ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวฟันลึกนะ พับหูแล้วก็ค่อยสไลด์ ทรงนี้เป่าแห้งก็สวย ไม่ทำอะไรเลยก็สวย พอ ชุนชุนชุน พอพอ เดี๋ยวขึ้นสูงเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันลึกไป เอาแค่ชนไปหัวก็พอ หัวจบ ด้านหลังครับเห็นไหมสั้นขึ้นมานิดนึงนะแนบแนบคอหน่อย วันนี้ ข้างหน้าก็พอ พอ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  ให้ผมใส่โฟมไดยกคนนิดนึงนะ
ยิ่งตัดยิ่งเหมือนยาย
เอาก็เหมือนกับช่างกยาอยู่แล้วไง
ไม่ใช่เหมือนคุณยายนะเหมือนคุณยาย
ยายที่ไหน
ยายแม่เขา
อ้าวยังอยู่อีกเหรอ
ไม่อยู่แล้ว
ก็ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปตั้งนานแล้ว
ไปแล้วเอาก็ตัวแทนก็นั่งอยู่นี่แหละ
แต่ยายไว้ผมยาว
ใส่โฟม
เลยบอก
น้ำเลี้ยงไหนเลี้ยงไหนเลี้ยง
มันมันจะไปทางไหนกันมันก็จะแตกตรงเนี้ย
มันธรรมดาธรรมชาติของแสงทางนี้ผมต้องบอกชี้ไว้ใช่ไหม
ถ้าได้เลยไปไม่ได้
ได้ครับเอาครับพี่แต้ว นะ
เห็นแม่ไหม
เมื่อวานช่างใหญ่ก็ไปทำบุญที่วัดหนองใหญ่พาลูกศิษย์ไปตัดผมฟรีให้ชาวบ้าน
ออกหน่วยอะคะ
จ้าเขาหน่วยจ้า ใส่สเปรย์ไหม
ให้ ให้มันเรียบลงไปหน่อยนะ
เอาเอามือกดได้เลยครับ
มันมันฟู
เออกระไดให้มันเข้าทรงหน่อยไดให้มันเข้าทรงหน่อยให้มันเห็นว่าเราตัดผมใหม่ เรา
จะเป็นนิดมันก็ได้
เออเดี๋ยวใจเย็น
ไม่ได้ใช้มาหลายวันนะไป
จ้าจ้าจ้า
การได้ถอยด้วย
ได้ได้ได้
โอ้สวยจังข้างหลัง
ค่อยๆเก็บรายละเอียดนะใจเย็นๆนะ ไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับค่อยๆตัดใจเย็น
อยู่ไกลมันแต่งไม่ได้
ครับ
มาคนเดียวก็ไม่ได้ต้องให้ลูกพามา
ใช่อย่าแอบมานะ
เนี่ยขึ้นนั่งรถไฟฟ้า
ห้ามแอบมาเด็ดขาดเลย
สายใหม่
ไม่
รถไฟฟ้าลงตรงนี้เลยเนี่ย
ลง
แม่อยาก
ลงลงสถานีสะพานใหม่
รถไฟฟ้าแม่เดินไม่ได้
มันกลัวฉันขึ้นไม่ได้ไม่ไหว
ห้ามแอบมาเด็ดขาด ขอร้องมันจะเดือดร้อนช่างใหญ่อีก ลูกเต้าจะโตตามช่างใหญ่เนี่ยว่าลูกแม่ฉันถึงบ้านไหมแม่ฉันอยู่ไหนอีก
หลงนะ
ลงไปอีกโอ้ย ตัด
เขาไม่พามาก็อ้อนเขาอยู่นั่นเนี่ย
ใช่อยากจะสวยนะ อยากจะได้เบอร์อยากได้ทรงเหมือนใน YouTube อ่ะ เป็นไงวันนี้สมใจไหม
เหมือนหรือเปล่าเนี่ย
สมใจอยากไหม
สวย
สวยกว่าดิลูกสาวบอกว่าสวยกว่า
สวยกว่า
สีผมอ่ะสวยกว่าชาวบ้านเขาอีก
ขาวหมดแล้ว
ไม่เหมือนขาวจั๊วช่างใหญ่ยังสู้ไม่ได้เลย
ไม่อยากไม่อยากจะย้อมอ่ะมันหัวจะพัง
ไม่ต้องยอมแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เช็คจอนเท่ากันไหมจะดูจอน
พอดีอายุอายุเราเยอะแล้ว เป็นไงวะสุ
หลับตาหลับตาไว้หลับตาไว้หลับตาไว้
เดี๋ยวก่อน
ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่ด้วยนะจะไปหนึ่งล้าน subscribe นะตอนนี้ได้มาสองแสนสามหมื่นผู้ติดตามแล้ว
อีกต้องแปด
ยังไม่พอเหลืออีกแปดแสนเอง
แปดแสน
เป็นไงถูกใจไหมลูกสาว
ถูกไหมเนี่ย
โอเคค่ะ
ถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
โอเคแล้วคนนี้ถูกใจไหม
เดี๋ยวต้องแบ่งแบ่งรายได้
ถูกใจ
ถูกใจถูกใจพูดกับตัวเองนี่พูดกับตัวเองนี่
เดือนนี้
ถูกใจ
พูดเลยพูดเลย กลับไปไปกลับไปดูตัวเองอะพูดเลย พูดว่า ได้มาตัดผมกับช่างใหญ่แล้ว
ได้มาตัดผมกับช่างใหญ่แล้ว
สบายใจแล้วสบายใจ ได้รู้สักทีว่าเป็นยังไง นะ ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสองเขตสายไหมกทมนะครับ
เมื่อกี้เดินหานู่นเลยไปตรงนู้นถามรถมอเตอร์ไซค์
ครับเบอร์โทรศัพท์ก็มีจะเพิ่งกดลงดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแฟบไปเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
มันว่ามันฟู
เออให้ให้มันให้มันเข้ารูปเข้าทรงไง มันจะได้รับกับท้ายทอยข้างหลังไงถ้าเราไปไดท้ายทอยข้างหลังพองๆอ่ะ
ข้างหลังเป็นไง
แล้วข้างหน้าแฟบอ่ะ
นั่นข้างหลังสวยไหมล่ะ
สวยสิกระจกมาสิคะ อยากเห็นข้างหลังอย่าเพิ่งกดนะ
อยากเห็นข้างหลัง
เป็นยังไงข้างหลัง
อืมข้างหลังได้ใช้ได้
เห็นไหม <laughs> เห็นไหม
ใช้ได้บอกไม่บอกสวยบอกใช้ได้
ใช้ได้โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
จะต้องมาทุกวันอาทิตย์